รยามีตัวช่วยแล้วเราได้ช่วยอะไรไหมคะ
ผมช่วยเต็มที่นะฮะ ถ้าวันไหนเลิกงานแล้วกลับบ้านช้านี่โทรมาแบบบางทีความน่ากลัวคือถ้าโทรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่โทรมาเลยอ่ะ
อ๋อ
จะเป็นลมเลย
น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่า
ทำไมคะมันมีเซนส์ยังไงคะ
โอ้โห คือไม่ได้แค่ต้องไปอุ้มลูกก็ต้องมาง้อเมียด้วยอ่ะกลับบ้านช้าอะไรเงี้ยบอกไปโกรธเด็กสิเด็กที่ออฟฟิศถ่ายงานนาน
อ๋อ
มีวันหนึ่งผมจำได้ว่า กว่าจะกล่อมลูกได้5 ทุ่มกว่าจะง้อเมียเสร็จเที่ยงคืนตี 4ตื่นไปกองถ่ายต่างจังหวัดแล้วว่าจะตายอ่ะ
เออ
ผมไปถึงสระบุรี
นี่คืออะไร
ผมพูดผมก็เล่าให้ฟัง
อ๋อ
แต่ไม่กล้ามองเขาเลยนะ ทีมงานบอกว่าวันนี้หน้าตาดูอ่องอ่องอ่องแน่นอนครับ
อ่ะมาเห็นภรรยาได้แบบมีตัวช่วยอย่างบูสเตอร์เป็นไง
สนุกมาก โอ้ยดีมากเลยต้าดีมากดีมากดีมากเพราะเขามีความสุขผมมีหน้าที่คอยชาร์จให้เขา
ปลื้มไหมคะ อ๋อ
ชาร์จเครื่องให้เขาแล้วก็บอกให้หยิบตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ก็หยิบให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ง่ายแล้วก็เสียงเงียบ
คือ
เราก็หลับได้สบาย
เขาไม่ทรมานเหมือนคุณแม่ทั่วไปเราทำการบ้านเยอะไหมว่าเอ้ยเราจะหาอะไรมาให้ภรรยาเราดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ต้องครับเขา ส่องทั้งฝังทั้งวัน
ไม่เครื่องเขาต้องเงียบจริงนะเพราะตอนกลางคืนตื่นมาปั๊มอะไม่ตื่นเลย
ผมไม่รู้
อ๋อ
เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
เธอตั้งใจไม่ตื่น
มันไม่ใช่แบบนั้นที่รัก
<laughs> คือเครื่องมันเงียบจริงๆใช่ไหม
ให้ฉันเดินสะดวกหน่อย
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้มันเงียบจริงเงียบจริงเงียบจริงแต่ดีจริงนะดีมันเขามีหลายโหมดคือไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลพยาบาลสาวไทยผมก็จำวิธีการกดมาแล้วพอกลับมาบ้านกูเขาจำไม่ได้ก็บอกให้กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้
เออ กูฉันจำไม่ได้ด้วย
เราก็คือใช้
ฉันเป็นคนบอกเธอนะตอนแรก
เราก็คือใช้เป็นไปด้วยเลย
ใช้ก็มาใส่เป้าตัวเองด้วยเลย ใช่ไหมฮะแบบนั้นเลยเรียบร้อย ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะน้องเอมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือน
น่ารักมากครับน่ารักมาก
กี่เดือนแล้ว
กำลังใกล้สองเดือน
ผมยอมรับ อีกประมาณ6 วัน 2 เดือนครับ
นี
เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถเรียกพ่อกลับบ้านได้เร็วที่สุด
่นับด้วย
ปกติยังไงคะ
ภรรยาก็เรียกกลับไม่ค่อยได้บางที
เราต้องส่งรูปไป
เขาพอจะเลิกงานเขาส่งคลิปมาพี่พอเห็นคลิปปุ๊บเมื่อไหร่จะเลิกกองจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียบเลยก็ คือบางทีเราประชุมงานเสร็จใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดก็จะแบบคุยงานกันต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องคุย
ไม่คุยเลยเสร็จปุ๊บคุยเองเลยกลับเลยอะไรเงี้ย
มีทะเลาะเรื่องการเลี้ยงลูกกันไหมคะ
ไม่มีผมยอมหมดเลย
อ๋อ
เอาเขาเป็นหลักเลยฮะผมยอม ง่ายๆแต่ถ้าลูกนอนกับเขาจะนอนท่าเรียบร้อย หรือไม่ก็มีแบบเอามือเหมือนผมมานอนเอามือขึ้นมาข้างบนแต่นอนกับพ่อเนี่ยหัวทิ่มตูดโด่งทั้งขำทั้ง
แล้วถ้า
จะมีท่าแปลกๆเวลานอนกับพ่อไม่รู้ว่าท่าอะไรของเขา
ตดเต็มไปหมดเลย ใช่ใช่ใช่ เออเขาจะมาแบบแปลก
เป็นเองเหรอ
เป็นเองหรือว่าเขา พยายามจะสอนท่าสวยๆให้เขาแล้วแต่เขาไม่ได้อ่ะ
ๆลูกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะอยู่กับผมแล้วแบบมีวันหนึ่งอะหัวมาปักจักแร้แล้วขาชี้แล้วก็นอนหัวเราะไปด้วยงงว่าลูกเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลับนะ
แต่ก็เป็นแต่หลับแล้วหลับดีหลับดีใช่
ก็เลยไม่กล้าปลุก
ตอนนี้หน้าเหมือนใครคะ
ใช่ เหมือนผมครับ อันนี้ไม่ต้องถาม
รีบเลย
มินิมี่ก๊อปปี้ไทยเอมาเลย
เออ มีการแบบถามแบบคนรอบข้างไหมคะว่าเหมือนใครอะไรเงี้ยไม่ต้องถามเลยเหรอ
ไม่ต้องถามอ่านในคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับแบบนี้
DNA อยู่บนหน้าลูกเลย
มันแน่นอนเลย นึกว่าเอาหน้าเป็นแนบเครื่องมาแบบนั้น
โอ้โห
พิมพ์นิยมเลยพิมพ์นิยมเลย
เวอร์มาก
อ่ะมีคางเหมือนแม่กับเวลายิ้มตา
คาง
งอตาสละอีเหมือนแม่
เออเขาได้ยิ้มตาสละอิ
แล้วก็เพศเดียวกับแม่
ภูมิใจไหมคะภูมิใจไหมคะหน้าลูก
โอ้ที่สุดเลยภูมิใจมากไม่รู้ว่าหน้าตาเหมือนเราก็น่ารักนะเนี่ย
โอ๊ย
แต่ไปตอนเราหน้าตาไม่ใช่แบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
หาลูกตอนเด็ก
เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบแต่แบบผมกับตู่ไม่ค่อยมีรูปตอนเด็กเท่าไหร่อะฮะ ใช่แต่ดูเขาตอนนี้แหละแต่งงว่าเหมือนที่ตู่พูดอะ
เออ
ศัลยกรรมมันถ่ายทอดเป็นพันธุกรรมได้ทำไมลูกตาสองชั้นนะ
ไม่ตอนแรกงงมากพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะเนี่ยเพราะว่าเหมียวมี่ออกมาตาสองชั้น
เออ
แต่สองคนนี้ที่ตาสองชั้นนี่คือทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่นะฮะเราเฉาะเอาหมดเลยนะฮะ
แต่เหมียวมี่ออกมาเป็นตาสองชั้นเลย
ใช่
น่าจะข้ามรุ่นไปเหมือนรุ่นพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะไปรุ่นแบบรุ่นพ่อแม่เพราะอย่างแม่ผมก็ตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใคร spoil ลูกมากกว่ากัน
เอาจริงๆเขาก็ spoil เหอะ
เออ
ผมอุ้มลูกก็ spoil ลูกพอตาเขาก็
ไม่เขาจะเนี่ยจะ spoil เรื่องชอบซื้อของซื้อชุดซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะ spoil ลูกเรื่องกิน ลูกร้องเหตุผลเดียวที่ลูกร้องคือหิวหิวแน่ๆหิวแน่ๆเธอดู
หิว เหมือนพ่อแน่นอน
เธอดูเพิดหรือยังเขาท้องอืดหรือเปล่าเขาแบบห่อตัวนั่นไปหรือเปล่าหิวเขาหิวเขาหิวหิวจะหิวตลอดเวลาไม่ได้
เช็คแล้ว เช็คแล้วเช็คแล้ว แล้วผมชอบมากเลยเวลาแบบคือเวลาเขาปั๊มใช่ไหมเขาก็ให้กินเต้าหนึ่งแล้วก็ปั๊มไปด้วยแบบแล้วก็เก็บนมอย่างนั้นอย่างเงี้ยพอบางทีลูกแบบเริ่มดื้อเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนแบบใส่ cup feed ให้เขานมที่แม่ปั๊มมาให้เขาแล้วถึงเวลาแบบมีเขาร้องโวยวายมากๆอ่ะพอเขาเริ่มอิ่มปุ๊บเขาจะยิ้มแล้วนมจะไหลจากข้างๆปากแล้วมันยังเหลือเสียดายไงกินไปให้หมด กินไปให้หมดเติมไปให้หมดก็นั่งยิ้ม
ใช่ต้องบอกเขานั่นก่อนฉันจะเอาออกมาได้เธอต้องให้กินให้หมด
ใช่ แล้วบางทีอ่ะเด็กเนี่ยมือเขาขยับ
เออ
เขาไปตกนมหกปุ๊บ
เออ
เขาดุทั้งผมทั้งลูกเขาบอกว่าไงเหมียวมี่โดนทั้งคู่เลยเห็นไหมอย่าซ่าสิลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็โดนไปด้วยกันสนุกดีฮะเลี้ยงลูกเปิดประสบการณ์
คุณแม่สายดุไหมคะ
ไม่อยากให้นมหก
ไม่อยากให้นมหก ไม่อยากให้นมหก
ตอนนี้แบบมีการแบ่งเวลาไหมคะก็แบบเลี้ยงช่วงไหนคุณตู่เอ้ยคุณพี่วินมารับกะกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบ่งค่ะ
แบ่งเวลาคือเราจะมีพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าวินทำงานเยอะแล้วก็ตัวกลัวตู่เครียดด้วยตู่ก็ทำงานเหมือนกันก็อย่างหลักๆก็คือตอนตั้งแต่6
อืม
โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ย
อยู่กับเรา
พี่เลี้ยงก็จะมาอยู่กับเราแล้วหลังเที่ยงคืนจนเช้าพี่เลี้ยงเขาจะมาดูต่อให้ใช่ไหมฮะก็6 โมงเย็นวินต้องรีบกลับบ้านให้ทันถ้าไม่ทันอ่ะตู่ก็จะให้นมแล้วนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาวินกลับมาวินจะเช็คเพิดเสร็จแล้ว3 ทุ่มก็ช่วยตู่ดูพอตู่ให้นมเสร็จก็จะเอามาอยู่กับวินต่อ
แล้วเราก็นอน
ประคองยาวๆไปอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
บางทีเขาหนีไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรก็ เข้าใจ
เออแต่ก็ถือว่าให้เขาได้แบบ
เพราะ
relax
ไม่ใช่คือต่อมเวลาเรามีความสุขอะไอต่อมที่มันหลั่งสารบางอย่างมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำนมมันจะทำให้น้ำนมมันไหลออกมาเยอะ
ใช่ ครับ ไม่คือมันดีมากครับเห็นเขามีความสุขแต่ผมเครียดมากกลัวเอาลูกไม่อยู่
ได้โทรเช็คสักพักนึงเป็นไงเธอไม่ได้แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ลูกร้องลูกร้อง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเปลี่ยนห้องมีแค่นั้นเปลี่ยน6 7 8 9มุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ไว้ใจได้ไหมคะให้ลูกอยู่กับพี่บินแบบโดยที่
โอ้ต้องผมเป็นพ่อนะครับต้องไว้ใจสิครับ
ไม่หมายถึงว่าความแม่เขาอาจจะคล่องกว่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ ผมก็ได้อยู่นะ
เออ
เขาก็ได้อยู่ค่ะเขาก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่ ป้อนนมลูกก็เก่งเปลี่ยนเพิดก็ดีอาบน้ำได้
อาบน้ำได้
อาบน้ำได้
ชิมครับอร่อย
เป็นไงคะเออ
อร่อย
ชิมยังไงคะ
ชิมตอนหกไม่ใช่จากเต้าครับ อันนั้นไม่ได้ไม่กล้าแย่งลูกเดี๋ยวเราตกกระบาล อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ฮะ อันนั้นไม่ได้
พอมาหนึ่ง
หมายถึงว่าปั๊มเสร็จแล้วก็ขอชิมเลยเหรอ
บางที
ใช่แรกแรก
มันหยดผมก็แอบป้ายชิมดู
อ๋อ
อย่าทำนมหกสิจ๊ะอะไรเงี้ยเสียดาย
อ่า มีหนึ่งแล้วจะมีอยากจะมีสองเลยไหมคะ
คิดอยู่
เบอร์สองไหมเบอร์
คิดอยู่ผมอยากมีนะคือตอนแรกคุยกับตู่เห็นเขาทรมานเขาเจ็บแผลเขาเป็นลมเลยผมแบบ คนเดียวก็พอละมั้งแล้วอายุเราเริ่มเยอะมากก็ด้วยโกวิ่งกับลูกไม่ไหวแต่พอเห็นปุ๊บมิวมีหนูทำไมโตเร็วจังอะลูกยังไม่2 เดือนเขายืดแบบยาวมาแบบแล้วหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบ
อืม
ตายแล้ว moment นี้แล้วพี่มิกก็บอกผมแต่วันแรกที่ลูกออกมาให้วินหอมแก้มลูกทุกวันนะโหผมฉกเป็นงูเลยอะฉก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 ผมเลยรู้สึกว่าถ้าโตเร็วขนาดนี้เนี่ยจะไหวปะวะต้องมีคนหนึ่งไหมอะ spare อะไรอย่างเงี้ย
spare ลูกเป็น spare
ไม่แบบความสุขอยู่กับเรานานๆหน่อยแต่
อืม
ผมอยากได้ลูกสาวอีกผมชอบแต่เด็กผู้หญิงเดียวเลย
ถามถึงวันนั้นที่
ห่วง
อะไรนะฮะ
มีคนบอกว่าเราทิ้งลูกภรรยาวันที่งูเข้าบ้าน
อ๋อ วันนั้นผมจัดการแล้วงูมันหนีไปไหนไม่รู้
ยังไงครับพี่ตู่
ผมแค่ไปซื้อเกม เขาก็ตีซะใหญ่เลย
ซื้อนานมาก
ก็กว่าจะไปถึงนะที่รัก
โลกต้องรู้ว่าเธอไปซื้อเกม
ก็นั่นแหละของออกใหม่ของมันต้องมีอ่ะก็ไปอยู่แต่ก็เรียกยามที่บ้านมาเอ้ยเรียกพนักยามที่หมู่บ้านมาแต่ผมอ่ะตั้งแต่บ้านเก่าตู่ก็ไม่เคยมีหลุดเข้ามาผมก็ไปจับเองแล้วผมก็เลยซื้อไม้จับไว้2 อัน คราวนี้ standby ที่บ้านพร้อม2ไม้เลย
มันเริ่มเราเริ่มน่ากลัวกันไหมคะเพราะเรามีลูกเล็กในบ้าน
ไม่ครับเพราะว่าผมอยู่ในบ้านมิดชิดหมดเลย
อ๋อ
ส่วนสวนเนี่ยทุกเช้าจะมีคนสวนเนี่ยเขาคอยมาดูให้แต่หมู่บ้านเรามันอยู่ตรงบางนามันมีธรรมชาติเยอะผมว่ามันไม่แปลกที่จะมีสัตว์เข้ามาบางทีตะกรวดก็มาวิ่งเข้ามา
มันตัวใหญ่มันเห็นได้นะแต่งู
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ผมก็ขำเขาบอกว่างูอ่ะจะมากินคางคกแล้ววันนั้นเปิดกล่องไปคางคกเขากำลังขี่กันอยู่ผมแบบ
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงวะไปขัดความสุขหรือเปล่าแต่บอกว่าขออัญเชิญคู่ออกนอกบ้านไปก่อนเดี๋ยวงูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นไปแต่ว่า ก็ดีโดยมากไม่ค่อยมีอะไรแต่มีวันหนึ่ง ที่หมู่บ้านเขาเดินมาบอกว่าดูดีๆนะเพราะเขาเจอตัวแม่มันอะ เลื้อยเข้ามาในบ้านแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าไอ้เราก็ไม่รู้เห่าไม่เห่าจริงแต่พอไปย้อนดูเทปอาจจะเป็นเวลาที่มันสั้นผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ก็มีคนสวนเข้ามาดูทุกวันแล้วตอนนี้ต้นไม้พอมันเนื่องจากหน้าฝนใช่ไหมฮะไอ้ไม้ดอกบางต้นเขาก็
อืม
เสื่อมไปเสียชีวิตไปแล้วก็เอาออกมันก็จะมองเห็นง่ายขึ้นคราวนี้จะมองเห็นเป็นแนวเลยว่ามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไร
ก็ให้คนสวนดูเช็คให้ทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
หัวอกแม่ตอนนั้นของลูก
ตอนนั้นเราอยู่บนห้อง
อยู่บนห้อง
อยู่บนห้อง
ผมว่าต้องถามพี่เลี้ยงดีกว่าครับ
เออ
แต่พี่เลี้ยงอะเจอพี่เลี้ยง
ใช่
เอา baby มาอยู่กับเราแล้วเขาก็ลงไปกินข้าวแล้วเขาก็เหมือนเห็นอะไรแบบ
ใช่
ผ่านตาแวบๆอะ
จริง
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบแล้วเผอิญมีเด็กอีกคนนึงซึ่งเขารู้ว่างูแน่นอนเขาบอกอย่างเงี้ยงูก็เลย
มีพิษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเปิดหาเจอจริงๆก็เลยเรื่องเรียกยามในหมู่บ้านมาจับ
เหมือนพี่เลี้ยงเขากลัวคางคก เขามองไปทำไมหางมันใหญ่จังวะมองไปตรงนู้นก็เลยอ้าวไม่ใช่แล้วนี่
เออ
มันเป็นผิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีคนถามบ้านเลขที่เยอะไหมคะ
มีเยอะแต่
เยอะเยอะเยอะ
ขอโทษนะครับถูกกินเรียบผมก็โดน ไม่ได้รับประทานหรอกครับ เลขรถเลขอะไรไม่เคยได้สักทีหนึ่งเลย
ทำไมต้อง
ผมตีไม่เป็นอ่ะ
ทำไมต้องขึ้น
อัดอั้นเหรอ
ขึ้นทำไม
โดนไปเยอะเหรอ
หมดเยอะมากกว่าจะถูกเขาแต่ละใบนี่หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมีความสุขครับ
อ๋อ
เพราะผมมองไปในเพื่อนผมทั้งนั้นเลยโดนทุกคนแหละครับไม่มีใครรอดหรอก
เอออ่ะตอนนี้วางแผนน้องยัง ไงบ้างอนาคตน้องแบบหาโรงเรียนหรือยังหรืออะไรถึงขั้นนี้ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนเนาะ
ผมเริ่มดูแล้วครับแล้วช่วงนี้ตรง
โอ้ น้อง2 เดือน
2 เดือนเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนอ่ะเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลอ่ะซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะถือว่า
อืมอืมอืม
ผมทำบ้านหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ใช้ facility เต็มที่ไม่อยากให้มันไกลมากๆ
คือไม่อยากให้เขาแบบออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบสุดแบบอังกฤษเนาะใช่ไหมเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยกล่าวว่าที่รัก
เออ เอาใกล้บ้านหลักๆคือเรา
เอาตรงนี้แหละ
เล็งเลย
เอาใกล้บ้านเลยเล็งเลยเอาใกล้บ้านเลย
เลือกใกล้บ้าน
จองยังคะ
เขาบอกเปิด26ครับเปิด26ครับ
อ๋อ
ใช่
ผมช่วยเดี๋ยวผม
ปีหน้าปีหน้า
ใส่หมวกช่วยลงเสาเข็มเลย
อ๋อเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน
แน่นอนครับแน่นอนบุกเบิกเลย
ใช่ คิดไว้นะคะแต่ว่าแถวบางนาก็โรงเรียน
กะเลยแบบนั้น ใช่ครับ
เยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไป visit แต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับได้อะไรเงี้ยผูกปิ่นโตกัน
นัดกันไว้ว่าไปโรงเรียนเดียวกัน อ่า
ถามพี่ตู่เรื่องพี่เลี้ยงหน่อยค่ะตอนนั้นเห็นกังวลเรื่องแบบการหาพี่เลี้ยงก็คือตอนนี้เราได้แบบ
ไป ครับ
ถูกใจไหมคะ
คนที่แบบ
ได้พี่เลี้ยงแล้วอะค่ะคือ
ถูกใจครับ
ค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดแหละที่เรากังวลเนาะซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้วก็สะอาดดั่งใจเรา
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
แต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับ
ต้องมีการปรับอะครับผมว่ามันเป็นธรรมดา
กันอยู่แล้วว่าแบบ กะ เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเค
เพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเวลาในทุกๆอย่างเงี้ยแต่พี่เลี้ยงเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ข้อดีเขาเยอะมากคือ ลูกผมร้องให้ตายอ่ะส่งหาเขาแป๊บเดียวเงียบเลย แล้วมีวันหนึ่งผมขำมากเลย
เอาอยู่
วันนี้วันที่ตู่ดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอ่ะ แล้วแบบ
ดูละครเวทีหรือคอนเสิร์ต
ละครเวทีไอ้ไม่ไปเธอไปดูวันนั้นไปดูคอนเสิร์ต เสร็จแล้วผมอ่ะก็กลับมาจากจังหวัดผมก็อุ้มลูก พี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงอ่ะอกผู้หญิงก็นุ่มเนาะนุ่มเสร็จพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงผมก็กะโอ้ยรีบนอนบนเตียงเลยเอาผ้าปูแล้วลูกมาลงโอ้ยกอดเสร็จปุ๊บเข้าหัวหม่ง
จ้า
ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกแล้วมองนมมันเป็นแผ่นวะเคาะก๊อกก๊อกคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลย เขาชอบอะไรอุ่นๆซอฟต์ๆเงี้ยก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลย พ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ลืมติดพี่เลี้ยงพ่อก็บอก
ก็แต่คือเขาพอห่างไป2 วันด้วยไงฮะเขาไม่เจอหน้าก็เป็นแบบ
อ่าใช่ห่างเขาไปทำงานต่างจังหวัด2 วันพอกลับมาแล้วเขาไม่คุ้นอ่ะ
ครับ ตอนนี้พับ
ใจแป้วเลยไหมตอนนั้นอะ
มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่ในมือผม
อ๋อ
สุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินสิลูกมองหน้าพ่อไว้
อ๋อแต่ก็ยังเต็มที่กับงานกันอยู่ใช่ไหม
กลับมาอยู่จุดเดิม เต็มที่ครับเต็มที่ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำของไทยรัฐก็ออกต่างจังหวัดเยอะมากแต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับ
เยอะมาก
บางทีก็ ออกจากบ้านตี 4กลับมาถึงบ้าน4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนแบบนั้น
มีลูกสาวนี่มาช่วยเติมเต็มความสุขให้
ที่สุดในชีวิตผมเลย
โน
ที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้สำหรับผมถือว่าตอนที่ตู่ท้องเดือนแรกถือว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โหลูกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกเอาไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยมีความสุขมาก
เสร็จเลย
เสร็จเลยเสร็จเลยทุกอย่างเขาหมดเลยของเล่นทุกชิ้นของพ่อเป็นของลูกหมดเลย
ลูกอยากได้หรือเปล่า
ลูกอยากได้สิ
ลูกนี้มีนานแล้ว
รู้งี้ ผมก็เพิ่งพร้อมนั่นแหละฮะแต่พยายาม4 ปีแล้วไงฮะกว่าจะได้เข้ามา
เออ
พัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่
ถามพี่ตู่เรื่องงานค่ะเรื่องผู้จัด
งานละคร
ทำไหมคะตอนนี้กำลังเต็มไปมี
ตอนนี้ของงานละครน่าจะพักก่อนเพราะมาทำงานในส่วนของบริหารของช่องด้วยอะค่ะดูการตลาดแล้วก็เรื่องงานขายของช่องด้วยอาจจะพักก่อนแต่ว่าไม่ได้เลิกไปเลยนะคะยังไงก็ต้องกลับมาทำแต่ตอนนี้ตู่ก็ทำละครแนวตั้งอยู่ในออนไลน์ของช่อง3อยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ละครสั้นตึกเตยใช่
อืม
เหมือนวิกฤตตอนนี้มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนให้เพื่อความอยู่รอดใช่ไหม
ครับ
หรือว่าเราไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่าง
จริงๆ หนึ่งก็คือไม่อาจจะแบบไม่สะดวกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือลาคลอดอยู่ด้วยอะค่ะก็เลยต้องแล้วพอดีเมื่อตะวันลับฟ้าจบพอดีก็เลยตอนนั้นก็คือ plan จะมีน้องก็เลยหยุดตัวเองแต่ตอนนั้นเป็นการ plan แล้วก็ตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะทำเรื่องใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกต้องมาบริหารช่องก่อนแต่ว่าก็คิดถึงงานละครนะก็เลยมาทำละครสั้นตึกเตยนั่นแหละเป็นละครแนวตั้งดีค่ะ
ใช่
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยค่ะ
สนับสนุนครับ
การทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากละครเป็นแบบมาเป็นละครแนวตั้งเป็นแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มออนไลน์
สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะแต่ด้วยเราทำงานแบบทีวีด้วยเนาะแล้วเราก็เป็น influ ด้วยอ่ะมันเลยเหมือนเป็นเรื่องไม่ยากอ่ะ
ก็สองอย่างมารวมกัน
ใช
ให้มันกระชับขึ้นเนื้อหาชัดเจนลูกค้าเข้าตรงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรแบบนี้มันก็จะรู้กำหนดได้อะไรเงี้ยครับ
่ อืม เพราะว่าเราก็ทำมาโอ้เราทำเพจมากี่ปีแล้ว
8 ปีแล้ว
เออนานแล้วเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกออนไลน์มาก
8 ปีแล้วครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ๆค่ะมันค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเหมียว
พ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมว เหมียวหมี่
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าคนที่สองอะค่ะ
ใช่
ยังนึกไม่ออกเลยครับ
เนี่ยคิดยากเลย มีแต่คนถามว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดชื่อลูกคือมีคนชอบชื่อลูกเราเยอะเนอะบอกว่าเราตั้งอย่างนี้แล้วอีกคนนึงจะชื่ออะไรบอกนั่นน่ะสิอีกคนนึงจะชื่ออะไร
ลำบากใจเลยเนี่ย
ชื่อจริงอะค่ะชื่อจริง
ชื่อจริงอ่ะเดี๋ยวบอกเอ้ยเรายังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะ
บอกชื่อจริง
บอกเลยบอกเลยเอาบอกที่เลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วเอาบอกเลย
ชื่อจริงน้องว่า
ชื่อจริงชื่อมนลีนาค่ะ
มนลีนาครับ
ความ
ผวนครับผวน
มา
มาลีนนท์
มาลี
มาลี
เอ้ย
นนท์
นนท์
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะผมรู้สึกว่า ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเรานี่อยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแบบอยากให้ลูกอะใช้นามสกุลมาลีนนท์เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยบอกว่าผมมันธรรมดา
คือน้องชื่อมนลีนามาลีนนท์เลย
ไม่ใช่ครับชื่อไม่ใช่ครับ
ไม่อ่ะ ชื่อมนลีนานา
ก็เลยชื่อมลีนาแล้วก็ทวีผลเพราะว่าตู่เขาบอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยนามสกุลผมด้วยก็เลยชื่อน้องคือมนลีนาครับมนลีนาทวีผล
คืออยากให้เขา
รอเรือหรือรอลิงอะคะหรือว่ารอลิงเลย
นึกว่าใช้นามสกุลคุณแม่
ลอลิงเลยค่ะ
ครับ
ก็คือใช่ก็คือ
อ๋อ สะกดมอม้าลอลิงลอลิงสระ
รอลิงรอลิง
ไม่
อี
ไม่ค่ะมนม
มอม้านอหนูต่อเต่ากะลัน
มมานอหนูตอเต่ามนที่แปลว่าใจอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ลีนาใช่
ครับเป็นแบบนั้น แปลว่า
แปลว่าใจที่มั่นคงค่ะใจที่จงรักแต่ถ้าเกิดเป็นทางละตินน่ะจะแปลว่าผู้หญิงที่พราวเสน่ห์เราต้องมน
สะกดพ่อทุกวันเลย
มีความหมายด้วย
มีความหมายด้วย
และบวกเลขดีด้วยนะครับ
ใช่ บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมาก
ไอเดียเมียผมครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
คือได้ผวนก่อนแล้วค่อยไปหาความหมายหรือว่าหาแล้วมันมีคำนี้พอดี
หรือได้ชื่อมา
ผวนก่อนครับ
คือผวนก่อน
ผวนก่อนคุยกันเล่นๆไงมาลีนนท์ก็เลยคุยว่าแบบ
แล้ว ก็ คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเอ้ยมันก็ได้แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหมเพราะชื่อมันควรต้องมีความหมายแล้วเผอิญมันมีความหมายพอดี
ก็ แล้วความพีคคือพอไปดูวันเกิดแล้วอะเขาต้องเกิดวันอาทิตย์เท่านั้น ก็เลยต้องแบบตอนแรกไปดูกับมีคนเขาบอกเฮ้ยวันนี้ชื่อใช้ชื่อนี้ไม่ได้กลายเป็นว่า
อืม คือเลิกอะค่ะมันมีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แต่ถ้าวันศุกร์อะจะใช้ชื่อมนลีนาไม่ได้เพราะว่าลอลิงไม่ได้สำหรับคนเกิดวันศุกร์
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยจะต้องเกิดวันอาทิตย์
สุดท้ายไปหาพระอาจารย์สมชายวัดปริวาสท่านก็บอกว่า
อืม
วันอาทิตย์เลยลูกได้แน่นอน
วันอาทิตย์ได้ใช่
ก็เลยแบบนี้เลย
เด็กหญิงบลีนา
วาสนาหนูนี่เนาะ ไปได้เป๊ะทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ happy ครับ
ให้ถึงบอกว่า
วาสนามากนะลูกเอ้ย
อย่าลืมพ่อนะ
อย่าลืมพ่อนะ ใช้คำเห็นภาพเลยเดี๋ยวพ่อจะกอดชายกระโปรงหนูไปนะลูก
ถ้าเป็นผู้ชายเขาผ้าเหลือง
ไม่ใช่ โอ้ยน้ำตาซึมเลยเดี๋ยวพ่อจะจับเพิดหนูไปนะลูก กระตุกไว้แน่นๆเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
happy มากขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ